หวัดดีพวกแก วันนี้จะมาป้ายยาเก้าอี้ทำงานสำหรับคนที่รักสุขภาพ ตัวนี้คือ
ภาพ
Ergonomic Chair จาก Xpanse ได้เก้าอี้เพื่อสุขภาพมาป้ายยาทุกคนอีกแล้วนะบอกเลยเก้าอี้เพื่อสุขภาพนี่สำคัญมากๆสำหรับใครที่ต้องนั่งทำงานนานๆ
ผม ผมครับ
ถ้านั่งเก้าอี้ที่ไม่ได้ทำมาเพื่อสุขภาพเป็นเวลานานๆ ก็จะทำให้เราปวดหลังและปวดก้นได้เก้าอี้เพื่อสุขภาพตัวนี้ก็เลยเป็นเก้าอี้ที่ตอบโจทย์ผมมากและไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะประกอบยาก
ได้ มาก
ตัวนี้ประกอบง่ายแน่นอนเพราะเขามีทั้งคู่มือและอุปกรณ์มาให้เรียบร้อยตัวที่ผมได้มามีชื่อโมเดลว่า
ตัว
ดับเบิลยู หกพันหนึ่ง มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำแต่ส่วนตัวผมชอบสีดำมากและเป็นเพียงรุ่นเดียวที่สามารถปรับพนักกันเอวให้มีความลึกหรือตื้นได้
โปร และกว่า
และสิ่งที่ผมชอบที่สุดในเก้าอี้ตัวนี้
ได้
คือเขาได้ทำการออกแบบให้ตรงตามสรีระทำให้เวลานั่งสบายมากนั่งทำงานนานๆหลายชั่วโมงก็ยังไม่มีอาการปวดหลังและปวดก้นเลยและตัวพนักพิงกับเบาะรองนั่งมีการออกแบบให้เป็นตะข่ายเพื่อระบายความส่วนที่รองแขนของเก้าอี้ตัวนี้สามารถปรับได้หลายอย่างมาก
ศาสตร์ มาก เลยครับ ร้อน
เพราะเขาสามารถปรับความสูงขึ้นลงได้ ปรับไปข้างหน้าข้างหลังได้ และยังสามารถที่จะปรับออกหรือปรับเข้าแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือเก้าอี้ตัวนี้สามารถปรับความสูงขึ้นลงได้และแน่นอนครับเก้าอี้ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับเอนหลังได้ด้วยนะครับ
ได้นะครับ
แถมเอนหลังได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา เขาให้ที่พักขามาด้วยนะครับเก้าอี้ตัวนี้
เลย
แบบนี้กิจกรรมบนเก้าอี้ก็คงจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะครับและตรงที่รองคอก็สามารถปรับความสูงต่ำได้ด้วยนะแถมยังสามารถที่จะปรับยืดเข้ายืดออกแบบนี้ได้
และ นะครับ
และยังไม่หมดนะครับ
ด้วย
เขายังสามารถที่จะปรับก้มเงยได้อีกสุดท้ายนี้เป็นสิ่งที่ผมสงสัยเอามากๆ
ด้วย
ว่ามันมีไว้ทำอะไร ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ ส่วนพิกัดของเก้าอี้เพื่อสุขภาพตัวนี้ผมจะทิ้งไว้ในตะกร้าเหลืองซ้ายล่างจริงๆแล้วเก้าอี้เพื่อสุขภาพของ
นะครับ
Xpanse เขามีให้เลือกหลายรุ่นและหลายโมเดลเลยนะ